สวัสดีครับ พบกับศัพท์ง่าย I don't know กันอีกครั้งนะครับ อากาศช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมเห็นว่าอากาศเย็นๆเนี่ยแต่ว่ามีหมอกควันนะครับ จริงๆแล้วมันก็เกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เคยฮอตฮิตอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนี้ก็กลับมาอีกครั้ง พี เอ็ม นะครับ ย่อมาจาก particulate matters particulate matters นะครับ ส่วนตัว สองจุดห้า เนี่ยก็เป็นตัวย่อนะครับ พี เอ็ม ก็คือตัวส่วนของอนุภาคขนาดเล็กที่ลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยโดยเฉลี่ย สองจุดห้า ไมครอน หรือไมโครเมตร ซึ่งถ้าเทียบกับเส้นผมนะครับ เส้นผมเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ไมครอน จะเห็นได้ว่าขนาดมันเล็กมากๆ เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดีนะครับ เรามาเรียนรู้เรื่องศัพท์เกี่ยวกับอากาศกันครับวันนี้ ก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องของอากาศนะครับ ในแง่ของการพยากรณ์อากาศ ในภาษาอังกฤษเราก็ใช้ว่า weather forecast weather forecast นะครับกรมนะครับหรือหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะในภาษาไทยก็คือกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะมีคำโดยเฉพาะของเขานะครับ
คือ Meteorological Department Meteorological Department
นะครับ อันนี้ก็แปลว่ากรมอุตุนิยมวิทยานั่นเอง ถ้าเป็นอากาศที่มีความมืดมัวมืดมนนะครับ ในภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า dew dew หรือจะใช้คำว่า gloomy ก็ได้นะครับ gloomy อันนี้ก็แบบอากาศดูขมุกขมัวนะครับ ที่เราจะคุ้นเคยตั้งแต่เด็กนะครับ อันนี้ในความขมุกขมัวถ้าเราเห็นว่าเป็นเมฆเยอะๆนะครับ เต็มท้องฟ้า cloud ก็แปลว่าเมฆนะครับ เติม y เข้าไปก็จะแปลว่าที่มีเมฆเยอะ ก็คือคำว่า cloudy cloudy แต่ในกรณีที่เมฆมันเยอะมากๆ เมฆเยอะจนมืดครึ้มนะครับ ในภาษาอังกฤษเราก็ใช้อีกคำหนึ่งครับ เรียกว่า overcast overcast คำศัพท์ที่เกี่ยวกับเรื่องของช่วงอากาศดีๆนะครับ สายลมอ่อนๆก่อนละกันเนาะ เวลามันมีลมอ่อนๆมาเนี่ยครับ เราก็ใช้คำว่า breeze breeze เกิดเจอลมที่มีขนาดแรงมากๆนะครับ เราใช้คำว่า gust and blast gust and blast นี่คือลมกรรโชกแรง ถ้าเป็นกรณีของพายุเลยนะครับ เรารู้จักคำว่า storm กันอยู่แล้ว คุ้นเคยนะครับ แต่คำที่อาจจะไม่เคยเห็นที่รู้เอาไว้ก็คือคำว่า gale gale G A L E gale นะครับ ก็แปลว่าลมพายุแรงนั่นเอง ส่วนศัพท์ที่เกี่ยวกับท้องฟ้านะครับ มันจะมีความสับสนกันอยู่นิดนึงนะครับ thunder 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 นี่ก็คือฟ้าร้องนะครับ thunder แล้วจะเป็น lightning lightning นะครับ ก็จะแปลว่าฟ้าแลบ ในที่ส่วนของเกี่ยวกับฤดูฝนนะครับ หน้าฝนฝนก็คือ rain นะครับ เราจะเจอกันบ่อยๆนะครับ ในส่วนของ pouring นะครับ pouring rain ก็คือฝนที่โปรยปรายลงมา แล้วเอ๊ะ เวลาที่มีฝนตกปรอยๆนะครับ ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าอะไรกันนะครับ shower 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 ก็เหมือนที่เราอาบน้ำนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัวละอองฝนที่ตกลงมาเนี่ย เราก็ใช้คำว่า drizzle drizzle อันนี้ก็เป็น light rain นะครับที่ตกเบาๆนะครับ ตรงกันข้ามนะครับ ถ้าตกหนักๆ เราก็ใช้คำ basic เลยครับ heavy rain heavy rain นะครับ อีกคำที่เรียนรู้กันไว้เกี่ยวกับคล้ายฝนตกไล่ช้างนะครับ ตกหาใหญ่มาทีเดียวนะครับ เราก็ใช้คำว่า downpour downpour กลับมาสู่เรื่องของอากาศที่ดีกันบ้างนะครับ เป็น good weather นะครับผมก็ต้องบอกว่าถ้าเราเจอแสงแดดนี่ครับที่บอกว่า shiny นะครับ มีคำหนึ่งที่เราใช้กันนะครับ The weather is bright นะครับ The sky is bright นะครับ ก็คือท้องฟ้าช่างเคลียร์นะครับ bright ก็คือสว่างด้วยด้วยเช่นกันนะครับ ในอากาศที่แปลว่า hot นะครับ ที่แปลว่าร้อนใน summer ฤดูร้อนแล้ว มีคำหนึ่งครับที่เราอาจจะไม่เคยเรียนรู้กันมาก่อน มารู้กันไว้ในวันนี้ครับ แปลว่าร้อนมาก ร้อนโคตรนะครับ อบอ้าวสุดๆ นั่นก็คือ sweltering sweltering อันนี้ก็แปลว่าอากาศนี่ร้อนโคตรร้อนอบอ้าวนะครับ ซึ่งมันอาจจะเกิดภาวะอีกอันหนึ่งซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เราอาจเจอกันบ่อยๆ นั่นคือภาวะแห้งแล้งนะครับ เราจะใช้คำว่า drought drought จบกันไปแล้วนะครับกับการเรียนรู้เรื่องของฝนฟ้าอากาศนะครับ ก็เอาไว้รู้เวลาอ่านพยากรณ์อากาศเจอเรื่องของศัพท์เหล่านี้ เราก็จะได้เข้าใจกันได้ไม่ยากกันเลยทีเดียว แล้วพบกันใหม่กับศัพท์ง่าย I don't know ในคราวหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมทำไงครับ กด subscribe กด like กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผม